ทีมแจ็คเก็ตดำมาว้าว
ถ้าไม่เข้าห้องน้ำเข้าด้านในได้เลยนะครับ
ค่ะขณะนี้นะคะคณะส่วนล่วงหน้า
คณะผู้บริหารในส่วนของสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
มากันเป็นทีม อ๋อ เขาจะได้คันนี้จะได้ลงได้ อ๋อ พี่ณมา สวัสดี
ผู้บังคับบัญชาและคณะผู้ทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ได้กรุณาให้เกียรติชื่นชมปฏิบัติการร่วมกองทัพบก
ว่าพื้นที่เป้าหมายของเราเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ
ตอนนี้เข้าใกล้ระยะปืนแล้วนะครับ เข้าใกล้ระยะปืนแล้ว ความเร็วที่ทุกๆท่านเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นความเร็วที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ น็อตถึง สี่ร้อยห้าสิบ น็อตนะครับ หรือประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ถึง เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ปกติแล้วเราจะทำการบินฝึกหรือการรบจริงเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ความสูงประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน ฟุตนะครับ แต่วันนี้เราจะย่อ theater ลงมาที่ความสูงประมาณ หนึ่งพัน ฟุตนะครับ แต่ความเร็วยังความเร็วเท่าเดิมนะครับ ที่ระยะยิงของเครื่อง F สิบหก นะครับ จะยิงที่ระยะฉกรรจ์ประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ฟุตนะครับ นี่คือระยะยิงฉกรรจ์นะครับ อัตรายิงอัตรายิงของลูกปืนใหญ่อากาศนะครับของ F สิบหก ก็คือขึ้นมาฮะ เห็นไหมครับ หมายเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า
ไหนวะ
Charlie Target แปลว่ามองเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ call one in นะครับ One in ฮะ หมายเลขหนึ่งเป็นนักบินที่เป็นหัวหน้าหมู่บินนะครับ เป็นนักบินสมรรถนะสูงนะครับ ดูครับว่าจะปลดระเบิดแม่นขนาดไหนนะครับ Off hot ก็คือปลดระเบิดออกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ไม่เห็นเลย
โอ้โห หมายเลขหนึ่งเนี่ยเห็นข้าศึกวิ่งหนีไปอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เลยตามไปโจมตีตรงนั้นฮะ แต่แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ารัศมีของ fragment ของระเบิดเนี่ย Mark แปดสิบสองเนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟุต สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟุตนะครับ เพราะฉะนั้นในแนว Show off hot นะครับ ปลดเรียบร้อยครับ โอ้โห
โอ
ผมบ้อกแล้ว โอ้โห สะเก็ดน้ำมันกระเด็นมาถึงนี่เลยนะฮะ
แม่นมากครับพี่
ครับผม ตามเวลาครับตอนนี้หลังจากเราทำลาย จุดยุทธศาสตร์ของข้าศึกได้แล้วครับเชิญปืนใหญ่เลยครับ
เสียงที่ท่านได้ยินต่อจากนี้นะครับเป็นเสียงการยิง ของเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม เอ็ม ซึ่งถูกพัฒนาโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ เป็นเสียงของการยิงปืนใหญ่
นู่นน่ะ ไกลมาก
หลังจากกำลังทางอากาศโจมตีที่หมายสำคัญเพื่อลดขีดความสามารถของข้าศึกในการปฏิบัติขั้นต่อไป กำลังทางบกปฏิบัติต่อที่หมายโดยปืนใหญ่และเครื่องยิงลูก
ปืนใหญ่และเครื่องยิงระเบิดนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือตามแนวข่าวที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ สำหรับปืนใหญ่ที่ใช้ในการ ฝึกวันนี้นะครับจะเป็นปืนใหม่ปืนใหญ่เบากระสุนดิบโค้งเก้าห้าขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรแบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง ปรับปรุง มีระยะยิงไกลสุด สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร และสามารถต่อระยะได้ไกลถึง สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร สำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร อัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม เอ็ม มีระยะยิงไกลสุด หกจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งหนุนและระบบตรวจการ ขั้นที่สอง ยิงต่อที่บังคับการของการติดต่อสื่อสารที่ลงพลและกองหนุน ขั้นที่สาม ยิงต่อข้าศึกส่วนหน้าในแนวตั้งรับ และเป้าหมายที่ขัดขวางการเข้าตีของฝ่ายเรา ในการยิงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับ ระยะที่กองร้อยปืนใหญ่ตั้งห่างจากเป้าหมายประมาณ สี่ กิโลเมตร และระยะของเครื่องยิงระเบิดจะห่างจากเป้าหมายประมาณ สาม กิโลเมตร ลำดับการยิงในแต่ละนัดของปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด จะห่างกันประมาณ ยี่สิบ วินาที เพื่อให้เกิดความ
ก๊อปปี้นายไลน์นะครับเพื่อทำการโจมตีทางอากาศอีกครั้งหนึ่งครับ
หลังจากทหารปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด
สำหรับอาวุธที่ใช้ในการปฏิบัติในครั้งนี้จะประกอบไปด้วย
ตอนนี้สภาพของข้าศึกเป็นไงบ้างครับ
ทหารม้าลาดตระเวนทำการเข้าปะทะข้าศึกใช้อาวุธประจำหน่วยทำการยิงทำลายโดยปืนใหญ่รถถังขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรและปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรเพื่อทำลายข้าศึก
ผู้บังคับกองร้อยรถถัง ปากษาจะเป็นของผู้บังคับกองร้อยรถถังเช่นกันครับและสุดท้ายโสธรจะเป็นของหมวดทหารช่างครับ
เรียกว่าเรามีทางอากาศโดยใกล้ชิดนะครับ เตรียมทำการบินสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด
เสียงที่เราได้ยินณตอนนี้นะครับคือกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนตรวจพบข้าศึกระหว่างทาง
มันไม่เห็นเหมือนตรงมาอยู่จันเขตมันเห็นชัดกว่าเนาะ
อ่า
ในในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยปฏิบัติกันได้อย่างประสานสอดคล้องนะครับ ทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศนะครับ เรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นการฝึกร่วมกันโดยใช้กระสุนจริงครั้งแรก แต่ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในเกมครับอยู่ในเกม
ใช่ครับพี่เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการฝึกเรามีการประสานทำตารางประสานสอดคล้องในการปฏิบัติตามแนวขั้นเวลาต่างๆเรียบร้อยครับ
เรียกได้ว่าเรา
ในระหว่างที่หน่วยภาคพื้นนะครับทำการปฏิบัติอยู่อาวุธยิงสนับสนุนของ ของเรานะครับก็จะทำการยิงยิงกดข้าศึกบนที่หมายอย่างต่อเนื่องครับ
โอ้โห ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับ
ใช่ครับพี่นี่แค่ปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับ
ครับผม
แล้วเราจะมีรถถังสกอร์เปียนที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรด้วยครับพี่
โอ้โห
ขอของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ครับ
ตอนนี้ทางกองร้อย รถถังถึงไหนครับ
เมื่อส่วนดำเนินกลยุทธ์ทำลายที่มั่นแข็งแรงของข้าศึกจะทำการเคลื่อนที่จากแนวออกตีไปยังแนวขั้นฟ้าโดยในระหว่างเคลื่อนที่ส่วนสนับสนุนจะทำการยิงต่อที่
พี่เพราะว่าเราระบบ stabilizer ครับ สามารถเกาะเป้าหมายและทำการเคลื่อนที่ต่อไปได้ครับ
สุดยอดเลยครับ
การปฏิบัติในครั้งนี้จะดำเนินกลยุทธ์ในการเคลื่อนที่โดยใช้เทคนิคการเคลื่อนที่แบบสปาร์ตัน และการเคลื่อนที่แบบลำดับขั้นโดยจะมีส่วนหนึ่งเป็นฐานแบบได้แก่การจัดแบบหนักรถถังคือการจัดที่ประกอบไปด้วยรถถังสองหน่วยทหารม้าบรรทุกยานเกราะหนึ่งหน่วยการจัดแบบหนักทหารม้าบรรทุกยานเกราะประกอบด้วยการจัดหน่วยทหารม้าบรรทุกยานเกราะสองหน่วยหน่วยรถถังจำนวนหนึ่งหน่วยและการจัดแบบสมดุลประกอบด้วยหน่วยรถถังจำนวนสองหน่วยและหน่วยทหารม้าบรรทุกยานเกราะจำนวนสองหน่วยในการปฏิบัติต่อที่หมาย
ตอนนี้นะครับจากภาพที่ท่านได้เห็นนะครับทางประมาณสิบนาฬิกา ทหารม้ารถถังกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่แนวขั้นเหลือง
เห็นได้ว่ามีการติดต่อวิทยุกันแทบจะตลอดเวลาเลย ขณะนี้
ในระหว่างการเคลื่อนที่ไปยังที่หมายส่วนดำเนินกลยุทธ์ได้ตรวจพบสนามทุ่นระเบิดจึงขอรับการสนับสนุนทหารช่างเพื่อทำการเข้าเจาะช่องเข้าปฏิบัติต่อที่หมายต่อไป
สนามทุ่นระเบิดนี่น่ากลัวมากเลยนะครับ
ใช่ครับพี่ สนามทุ่นระเบิดนะครับ
ครับผม
เป็นการทำลายสนามทุ่นระเบิดที่กีดขวางการเคลื่อนที่ของกองร้อยรถถังครับ
ครับสุดยอดไปเลยครับ
เมื่อทหารช่างทำการเจาะช่องส่วนดำเนินกลยุทธ์จะเคลื่อนที่ผ่านไปยังแนวขั้นแดงโดยกองร้อยรถถังเคลื่อนที่เป็นส่วนนำและกองร้อยทหารม้าบรรทุกยานเกราะเคลื่อนที่ตาม
มาแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง กำลังจะอินแล้วนะครับ ไวเปอร์
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
วันออฟฮอตครับกดลงไปแล้ว โอ้โห มันมีแท่นปืนใหญ่เล็กๆอีกอันหนึ่งครับตรงนั้น ครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีก หมายเลขสองครับ โอ้โห บอกแล้วครับ
บอกแล้วอะไรมองไม่เห็น
หลังจากหมายเลขหนึ่งช่วย correction ให้ครับแท่นยิงปืนใหญ่ก็สลายไปในพริบตาครับ
มันบัง
ยังไม่พอนะครับยังไม่พอยังได้รับการประสานว่ายังเหลือกำลังข้าศึกอยู่อีกหน่อยนึงครับ เป็นเป็นหมวดทหารปืนใหญ่นะครับของข้าศึก ทราบว่าจะต้องใช้ปืนใช่ไหมครับ จะจะลงมาใช้ปืนกลอากาศนะครับแล้ว เราจะดูว่าหลังจากระเบิดหมดแล้วเรายังมีปืนอีกนะครับปืนกลอากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง นะครับ เรทการยิง หกพัน นัดต่อนาทีนะครับ หกพัน นัดต่อนาที แต่ตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นเป้าเลยนะครับเพราะว่า
โฟกัสลำบาก
เออ
อ่ะดูดิอันไหนยังขาวโฟกัส
Viper off hot นะครับ เนี่ยครับเสียงมันจะจะตรึ๊ดเงี้ยครับ
มองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง อืม
เรียบร้อยนะครับ ภารกิจ Close Air Support นะครับ การบินสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดนะครับ เป้าหมายปืนใหญ่
ยิงอะไรวะ นี่นี่
จากที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นการลงลงอำนาจการยิงของตัวรถถังทั้งสองร้อย
มันไม่เห็นเลย อ๋อ นู่นเป้าขาว
หลังจากลงอำนาจการยิงเรียบร้อย จะทำการเลื่อนฉากการยิงครับ
ตอนนี้เลื่อนฉากการยิงแล้ว
หมายเป็นที่เรียบร้อย จะแสดงผู้สัญญาณสีเขียวจำนวนหนึ่งช่อ เพื่อเป็นสัญญาณในการยึดที่หมาย จากนั้นทำการเสริม
ออกจากพื้นที่นะครับ โดย อี ซี เจ็ดสองห้า จากศูนย์สามศูนย์สองกองบินสองเพชรบุรี
ไม่เอาอ๋อ เห็นก็เสือแล้วเนี่ย ไป
มาทั้งหมดจำนวนสองลำด้วยกันนะครับลำหนึ่งจะบิน รับผู้บาดเจ็บนะครับ อีกลำหนึ่งจะบิน cover อยู่ด้านบนนะครับ ไม่ใช่มีเพียงแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่มีเพียงแค่นั้น เรายังมีเครื่องที่คอย escort เป็นเครื่อง fighter อีกถึงสี่ลำนะครับ มี ที ห้าสิบ สองลำและให้ไวที่สุดครับ เรียกได้ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไออยู่ข้างหน้า
ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่ประสานสอดคล้องระหว่างทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศนะครับ ขึ้นไปบนฮอเรียบร้อยแล้วนะครับ
มองไม่เห็น
ฮอที่อีกลำหนึ่งก็บินคุ้มกันนะครับ บินคุ้มกัน
ดูนู่นอีกดูนู่นเดี๋ยวมา
จากที่ เครื่องเอสคอร์พื้นที่เคลียร์แล้วเดี๋ยวฮอก็จะทำการยกตัวพาบินไปที่ โรงพยาบาลสนามต่อไปนะครับ ครับผมตอนนี้ได้รับสัญญาณว่าซอฟต์แวร์เป็นการบริการนะครับ บอกว่าเนื่องจากว่า ที่จะได้เจอท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลยนะครับ เดี๋ยวจะบินมาครับ เพื่อทำการ คารวะท่านหนึ่งครั้งโอ้โหดูครับ โอ้โหหนึ่งข้างครับเพื่อจะได้นะ ขนาดคนตัวยังที่ทำการบินนะครับ รวมถึงผู้ปฏิบัติงานทุกท่านทั้งภาคพื้นและภาคอากาศทางซ้ายมือครับ มาครับสองทีแล้ว
มีห้าสิบ มี เอฟ สิบหก
มีการ สุดยอดจริงๆครับ
กระสุนที่บรรยายเป็นอย่างมากนะครับบรรยากาศการฝึกจำลองยุทธด้วยกระสุนจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยกำลังพลทุกฝ่ายทุกภาคส่วนปลอดภัย
ร่วมระหว่างกองทัพอากาศกับกองทัพบกในครั้งนี้ยังไงบ้างครับจากภาพรวม
ก็ เราเราถือว่าเป็นการฝึกที่สำคัญนะ สำคัญคือการฝึกร่วมทั้งสองเหล่ากองทัพ แล้วก็เป็นการฝึกโดยจำลองสถานการณ์ที่ใกล้เคียง กับสถานการณ์ที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นจริง แล้วก็ใช้ กระสุนจริง ก็เป็นที่น่าพอใจครับน่าพอใจว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะเหล่าทัพนี่มีศักยภาพอยู่แล้วแต่ว่าที่เราอยากเห็นก็คือพอการมารบร่วม หรือการใช้ศักยภาพมา เป็นยุทธศาสตร์ร่วม จะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ก็ไม่พบข้อผิดพลาด แล้วก็ถือว่า มี ประสิทธิภาพสูง เป็นที่น่าพอใจ นะ ดู
ถ้าการรบจริงๆมันคือมันไม่ใช่แบบนี้นะฮะท่านนะถ้าจากการฝึกเนี่ยมันคนละอย่างกันเลย
ผมผมคิดว่าในการฝึกเขาพยายามที่จะทำให้จำลองสถานการณ์ที่ใกล้ความจริงมากที่สุด จากประสบการณ์ที่ มีมา วันนี้ได้รับการบอกเล่าว่าจำลองสถานการณ์ที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด
แต่ปัญหาของเราในขณะนี้คือระบบการสื่อสารระหว่างการปฏิบัตินะฮะ มันจะมีค่อนข้างจะมีปัญหา
เท่าเท่าที่ฟังดูวันนี้ไม่มี
อ่ะ
เท่าที่ดูวันนี้ก็คือเรื่องนี้แหละ
อ่ะ
ที่เราคิดว่า ข้อผิดพลาด ในอดีตหรือจุดอ่อนในอดีตอาจจะเรื่องระบบสื่อสารการฝึกครั้งนี้ก็เอาข้อผิดพลาดนั้นมาใช้ ก็ได้พบว่าแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นได้เยอะ
มองแล้วในในอนาคตเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้น ซึ่งแน่นอนยุทโธปกรณ์ต่างๆงบประมาณมันก็มากขึ้น แต่ในความรับรู้ของสังคมในความรู้สึกว่างบกลาโหมงบทหารต้องตัดลดลงอย่างเงี้ยจะบริหารจัดการตรงนี้ยังไง
อันนี้ผมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งก็ต้องทำความเข้าใจกับสังคม ว่า แต่ว่าสังคมก็เรียนรู้แล้วล่ะวันนี้ว่า เห็นหลายประเทศ เขาก็พัฒนากองทัพ หรือเห็น สงครามอยู่ในหลายประเทศ ประชาชนก็มองเห็นว่า ไอ้ของเขาเป็นแบบนั้นแล้วของเราจะยังไง โอกาสนี้เราก็ใช้เป็นสถานการณ์ที่เราต้องอธิบาย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าจะเหมาะแก่การเรียนรู้รับรู้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ทางกองทัพก็อธิบายให้สังคมได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วนี่ผมคิดว่า ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ก็น่าจะ ได้รับการเห็นชอบจากสังคมมาก
ท่านคะวันนี้คะแนนเต็มสิบให้การปฏิบัติการครั้งนี้เท่าไหร่คะ
จริงๆผมก็อยากให้เต็มสิบนะ ให้เต็มสิบแต่ว่า มันก็จะต้องดูถ้าสถานการณ์จริงต้องดูหลังจากฝึกหรือรบแล้วก็ต้องดูจากหลังจากการรบระยะหนึ่ง
ประเมิน
ถูกไหมฮะไปเคลียร์พื้นที่ถึงจะประเมินได้แต่เท่าที่ดูณขณะนี้ยังไม่ได้ประเมินหลังจากฝึกเนี่ยผมก็เชื่อว่า ประสบความสำเร็จสูง สูง
ให้คะแนนเต็มสิบนี่เป็นการเอาใจกองทัพหรือเปล่าครับ
ไม่หรอก
อ่าฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ให้
เป็นความรู้สึกจริงๆว่ากองทัพสามารถปฏิบัติงานได้
ผมผมเชื่อว่าเป็นความจริง
อ่า
ก็ชื่นชมจริงๆ
ท่านจะดูเครื่องบิน F สิบหก ของกองทัพอากาศที่เขาจะปลดระวางในเร็วๆเนี่ยฮะท่านดูการสมรรถนะแล้วเป็นไงที่จับที่ผบทอจะซื้อเครื่องบินใหม่
มันเราก็ดูว่าถ้าเราดูอย่างนี้ก็ถือว่ายังทำงานได้แหละ แต่ว่าใน ในสถานการณ์ถ้ามันเยอะกว่านี้มากกว่านี้บินเยอะกว่านี้บินมากกว่านี้สถานการณ์เข้มข้นกว่านี้ มันก็ขึ้นอยู่กับ วิทยาศาสตร์ของ นักบินของงานบินเขาว่า มันจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่อายุมันมีจำกัด
อืม
อันนั้นต้องเชื่อเชื่อตรงนั้น
ท่าน
มากกว่าที่เราจะประเมินโดยสายตาโดยความรู้สึกนะ
อันนี้รวมรวมถึงการใช้ยุทโธปกรณ์ของทหารม้าด้วยเปล่าครับโดยเฉพาะรถถังหรือว่า
ทุกเรื่อง ทุกเรื่องมันจะมีอายุของมัน
ปืนใหญ่ ฮะ
จะมีอายุมีรอบอายุของมันว่า ถ้าจะดีจะ หรือเราเห็นว่าดีอ่ะ แต่ว่าต้องคำนึงถึงอายุการใช้งาน
อย่างรถถังสกอร์เปียนเนี่ยก็ใช้มาสามสิบเกือบสี่สิบปีแล้วครับท่านฮะ
นั่นแหละ โอ้หลายหลายลำเลยรถถังใช้มาตั้งแต่รุ่นสงครามเวียดนามก็มี
ฮะ
อันนี้มันก็ไม่ควรใช้แล้ว
ฮะ
แล้วที่ใช้กันอยู่ส่วนมากก็ใช้การอัพ อัพเกรดอัพเครื่องขึ้นมาเท่านั้น
อัปเกรดขึ้นมา ฮะ
การซื้อใหม่ไม่ค่อยพบ
เป็นเป็นไปได้ไหมครับในสมัยท่านนี่อาจจะมีการ
น้อย
ซื้อเพิ่มขึ้น
เออไม่เพิ่มหรอกแต่ว่าก็ซื้อทดแทนของเก่า
ฮะ
ของเก่าที่มันต้องหมดอายุของจำหน่ายก็ต้องซื้อแทน
อ่า
ก็ก็เป็นไปตามเหตุผลและความจำเป็น
วงรอบ อ่าฮะ
มันก็จะหมดอย่างสมมติกองทัพอากาศไม่ใช่สมมติ เอ่อของจริงเลยคือกองทัพอากาศปีเจ็ดสิบก็เริ่มทยอยหมด
ทยอยหมด
อายุ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อหมดแล้วเราจะปล่อยให้หมดเลยว่างเลยเรื่องจะซื้อแทนก็ได้ ซึ่งผมว่าสังคมมีคำตอบ
ตราบใดที่ท่านยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ที่กองทัพสบายใจได้เราสนับสนุนเต็มที่
ผม โดยผมเองผมคิดว่า มันต้องทำให้กองทัพแข็งแกร่งอยู่ตลอด ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะทำให้กองทัพอ่อนแอ ถ้ามันหมดก็ต้องซื้อ ถ้าเขาถ้าเขาแข็งแกร่งกว่าเราก็ต้องพัฒนาเราให้สู้เขา
อืม
จะไปคิดเอาฐานเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ การพัฒนากองทัพมันต้องดูคู่แข่งด้วย เราพอใจเราก็อยู่แค่นี้ เอาหลักธรรมไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองพอใจไม่ได้ มันต้องดูเขาด้วย
กลไกสำคัญมันก็คือการขออนุมัติงบประมาณจากสภา ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยที่สำคัญเลยคือฝ่ายค้านคือพรรคก้าวไกล ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วทั้งการที่เขาเข้ามามีบทบาทเป็นกรรมาธิการทหารด้วยมาพบท่านด้วย ไปสัมภาษณ์กับกองทัพเองด้วย ท่านประเมินยังไงครับวันนี้พรรคก้าวไกลจะเข้าใจในสิ่งต่างๆว่า
ผมคิดว่า ลึกๆเราเขาเข้าใจ แต่ในทางการเมืองเขาอาจจะ
นิดหน่อย
แสดงอีกแบบหนึ่งก็ก็ก็เป็นได้แต่ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วนี่ เขาเห็นแก่ประเทศเขาก็ต้องจำนนต่อข้อเท็จจริง
เชื่อว่าเขาจะโหวตให้ในสิ่งบางสิ่งที่จำเป็นต้องซื้อ
ผมคิดว่าบทให้ ก็อย่างคราวที่แล้วนี่ ก็ดูว่าเขาจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมายาไม่รู้เขาก็อยากให้กองทัพเรือได้ฟริเกตได้ฟริเกตได้ฟริเกตแต่เราก็ต้องคิดว่า เราคิดมองในแง่ดีคิดว่าเขาเห็นข้อเท็จจริงแล้วเขาอยากให้ อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของการ วาง วาง timing ของงบประมาณนี่สิ คือสุดท้ายก็ให้ แต่ว่าจะจัดอะไรให้ก่อนหลัง ให้ตอนนี้มันจะไปทับมันจะพอกมันจะโป่งไหมตอนนั้นเองสุดท้ายก็ให้ ไม่ให้ปีนั้นก็ให้ปีนึง ก็ต้องให้ไม่ปีใดก็ปีนึง คือเราเราก็คำนึงถึงเรื่องของเงินมันจะมาทันไม่ทันเราก็ขยับให้มันลงตัวกันนั่นเองแทนที่จะให้ปีนี้ทั้งหมดทุกรายการก็ขอปีรายการนี้ไม่ปีหน้าปีต่อไปได้ไหมปีนี้เอาอย่างอื่น นะ ไม่ไม่ได้คว่ำแบบ ไม่ให้เลย
ในในฐานะที่เป็นเอฟ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับที่ได้
ซีอะไรแฟนคลับ F สิบหกแล้วเก็บบินปุ๊บมาข้างหน้าเนี่ยแบบรู้สึกยังไงบ้าง
รับทราบข้อมูลข่าวสารจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดรสุทินคลังแสงนะครับ
ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นแล้วก็
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ
ก็มีความสุขยังเห็นเอฟสิบหกแข็งแรง
ท่านรัฐมนตรีพร้อมคณะวี
อ่า
ไอ พี ที่ติดตามนะครับเยี่ยมชมระบบเชื่อมต่อ
ยังเห็นเอฟสิบหกที่แข็งแกร่งอยู่
อ๋อ
ข้อมูลการสนับสนุนทาง
โอเค
มีความสุข
อากาศ
ค่ะ
ในส่วนนี้